วันนี้เวลา 15:33 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยมีนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย อธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา 16:22 น.ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราววัดพระธาตุดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงมีว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลภาค 5 ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังที่ประดิษฐานสมเด็จพระคันธาระองค์ปฐมในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาสมเด็จพระคันธาระองค์ปฐมทรงกราบ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุโบสถบุญชุ่มรัตนปุรีศรีธรรมราชามีนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถบุญชุ่มรัตนปุรีศรีธรรมราชา ซึ่งนายแพทย์ประเสริฐปราสาททองโอสถร่วมกับศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2565 เพื่อเป็นสถานที่ประชุมทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์และเป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนาตลอดจนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่พระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุ โดยอุโบสถเป็นศิลปะตามแบบล้านนาบริสุทธิ์มีพระพุทธเมตตามหาจักรพรรดิรัตนปุรีศรีเชียงแสนเป็นพระประธานประจำอุโบสถ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้มีอุปการะคุณบริจาคเงินจัดสร้างอุโบสถจำนวน100คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกและพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก โอกาสนี้พระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุเฝ้าถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมกับถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างโดยพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุ ซึ่งเมื่อครั้งบวชเป็นสามเณรได้เดินทางมายังบ้านเวียงแก้วอำเภอเชียงแสน แล้วเห็นพื้นที่เนินเขาที่ชาวบ้านเรียกว่าดอยเวียงแก้วเป็นป่ารก และเคยเป็นเมืองเก่าแก่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จึงนำชาวบ้านร่วมกันบูรณะปรับปรุง สถานที่ซึ่งเคยเป็นวัดเก่าแก่ขึ้นใหม่เพื่อให้เป็นศูนย์กลางแสดงธรรมของพระครูบาบุญชุ่มในโอกาสต่างๆ โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ภายในวัดมีเสนาสนะอาทิ อุโบสถกุฏิสงฆ์วิหารไทยลื้อ ปัจจุบันมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา 20 รูป โดยวันนี้มีราษฎรจำนวนมากเดินทางมาจากพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียง สวมใส่เสื้อสีเหลืองและเครื่องแต่งกายประจำชาติพันธุ์อาทิ ลัวไทยลื้อขชิน จีนยูนาน รวมทั้งมีศิษยานุศิษย์จากจังหวัดท่าขี้เหล็กสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งแต่งกายด้วยชุดประจำชาติพันธุ์ไทยใหญ่ พร้อมใจกันมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุข แจกจ่ายพิมพ์เสนน้ำและผ้าเย็นพระราชทานกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ พระราชทานแก่ผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราววัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร